死んでください。
またオルフェノクが。
ずっと。必要ありませんよ、ファイズの力。
変身。乾のやつ、裏切りやがった。
どうした乾、何のつもりだ。
戦う方が楽しい。
俺のことを好きにならない人間は邪魔なんだ。
ファイズとして変身。
Open your eye for the 20 spies.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาพูดคุยอัปเดตข่าวสารหรือว่ารีวิวหนังนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้เราก็จะมารีวิวหนังนะครับ จะเป็น Masked Rider 5 ที่เป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับ เป็นการกลับมาหลังจากทีวีซีรีส์เนี่ยผ่านมา 20 ปีแล้วนะครับ ก็มาเป็นฉบับ Movie นะครับ ซึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ย หลายๆคนก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งผมเองเนี่ยไปดูมาแล้วนะครับ ฉบับภาพยนตร์อันนี้จะเป็นการฉายในงานแจมนิเมะนะครับ จะฉายรู้สึกว่าจะฉายแค่ประมาณ 3 วันเองมั้งครับ ไปดูมาแล้วนี่คนล้นหลามมากๆเลยนะครับ สำหรับเรื่องราวของ Masked Rider 5 ที่เป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับ หรือว่าชื่อภาคศึกสงครามทวงคืนสวรรค์นะครับ โดยมันยังเป็นเรื่องราวในร้านซักรีดเหมือนเดิมนะครับ ที่มีคุสกะหรือว่าไรเดอร์ไคสะกับมาริคอยให้บริการลูกค้าอย่างเป็นปกติเลยนะครับ แถมยังมีอัลเฟนอกคนอื่นๆ ที่ใช้ชีวิตในร่างมนุษย์ทำงานในร้านซักรีดสาขา 2 แต่ว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนร้านซักรีดกลายเป็นร้านราเมงซะงั้นน่ะ โดยทางฝั่งบริษัท Smart Brain เองนะครับ ก็ได้ตั้งทีมไล่ล่าคอยกำจัดเหล่าอัลเฟนอกซ์นำทีมโดยตัวละครใหม่อย่างไรเดอร์มิวสาวน้อยน่ารักที่ตามกำจัดเหล่าอัลเฟนอกอย่างไม่ลดละ จนกระทั่งเขามาปะกันนะครับ กับพนักงานในร้านราเมงเนี่ยแหละที่เป็นอัลเฟนอกซ์จนไคสะและอัลเฟนอกคนอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือ แต่ตอนนี้เองนะครับ ก็ได้เป็นการเปิดตัวทาคุมิมาแล้ว ที่ทางฝั่งมาริและไคสะคิดว่าทาคุมิเนี่ยได้ตายไปแล้วนะครับ เขามาแล้วก็แปลงร่างเป็น Next Five นะครับ หรือว่าร่างใหม่ร่างล่าสุดอัปเกรดของทาง Rider Faiz นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มาช่วยนะ ดันมาต่อสู้กับอัลเฟนอกซะงั้นทำไมทาคุมิเปลี่ยนไปกลับกลายเป็นตัวร้ายเหรอ อะไรทำให้เขาเป็นแบบนั้น คงต้องไปหาดูไปหาคำตอบกันเอาเองนะครับ โดยในภาคนี้นะครับ เราจะได้เห็นการปรับดีไซน์ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับ ในสมัยก่อน 20 ปีเนี่ย Rider Faiz เขายังเป็นโทรศัพท์แบบฝาพับนะครับ แล้วเป็นปุ่มกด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 อย่างเงี้ย ซึ่ง ในสมัย 20 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ยังดูแบบล้ำๆอยู่นะครับ แต่ว่ามาตอนนี้มันก็ดูเหมือนเชยไปแล้ว เขาก็ได้มีการ redesign ใหม่นะครับ มีการปรับเปลี่ยนกลายเป็นสมาร์ทโฟนแบบ touch screen อ่ะ โอ้โห เจ๋งเลยอะตามสมัยในยุค 5G แบบนี้เลยครับ แล้วแถมยังมีเทคโนโลยี AI นะครับ ที่จะคอยคำนวณการต่อสู้ของศัตรูนะครับ ที่แบบเข้ามายังไงแล้วเราจะหลบหลีกยังไงเนี่ย เฮ้ย ฉลาดมาก in trend สุดๆ เลยครับ สำหรับตัวละครที่เป็นไรเดอร์นะครับ ที่โผล่มาในภาคนี้ก็จะมีไคซะมีเดลต้ามีไรเดอร์มิวส์นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ Next Five ที่เป็นร่างใหม่นะครับ แต่ขอบอกนะครับเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ ต้องไปดูกันเอาเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นการฉลองครบ 20 ปีของ Masked Rider Faiz ที่ ทำให้แบบเรา หวนคืนวันเก่าๆ ในยุค 20 ปียุคนั้นอ่ะ เป็นความทรงจำเดิมๆเนี่ยกลับมามันรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกฟินมากๆเลยครับ คือแล้วเรื่องนี้เขาทำได้ดีทำได้สนุกมากนะครับ เนื้อเรื่องดีเลยแหละ มาพูดถึง Rider Muse นะครับ ที่เป็นตัวละครใหม่เนี่ยเขาก็มี character นะครับ เท่าที่ดูในเรื่องอ่ะเหมือนเป็นไรเดอร์มือใหม่เนี่ยที่แบบยังแปลงร่างแบบเก้ๆกังๆ แบบมีการเขินอายด้วยนะครับก็คือแบบเอ้ยเขาดีไซน์ตัวละครได้แปลกๆดีนะครับ แถมน่ารักซะด้วย และที่เราไปดูฉบับ Movie ในโรงเนี่ยครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นรอบพิเศษเลยนะครับ เพราะว่า Rider Muse นะครับเขาได้มาในเมืองไทยด้วยครับ มาในโรงเลยอ่ะโหมาให้สัมภาษณ์กันเลยนะครับ ทั้ง Rider Muse ที่นำแสดงโดยรูมิกะฟุคาดะนะครับ แล้วก็ร่วมด้วย 2 โปรดิวเซอร์นะครับ มาร่วมคุยมาตอบคำถามกันแบบในโรงกันแบบสดๆเลยโอ้โหเป็นอะไรที่ฟินมากๆแล้วครับ แล้วก็น้องเขาก็น่ารักมากๆด้วย
อุ้ยน่ารักอะไรอย่างนี้ <laughs> はい、次は左側。 Why? はい、撮影タイム終了ですหมดช่วงเวลาถ่ายภาพแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมาก ขอบคุณน้องฟุคุดะด้วยนะคะ
อ่ะส่วนสำหรับใครที่พลาดไปนะครับ ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะหมดรอบแล้วมั้ง ก็คงต้องรอทางช่องทางสตรีมมิ่งแล้วมั้งล่ะครับ อ่ะยังไงก็รอดูกันได้นะครับ รับรองเฮ้ยฟินสนุก สุดท้ายนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทาง Japan Anime Movie Thailand นะครับ ที่เชิญผมไปดูรอบพิเศษเนี่ยครับ คุ้มค่าฟินมากๆนะครับโหถ้าไม่ได้ไปนี่เสียใจแย่เลย อ่ะเอาละครับ ท้ายนี้นะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับภาค Movie ภาคใหม่ล่าสุดเนี่ยครับที่เป็นการฉลองครบ 20 ปี มาพูดคุยกันได้นะครับ ใครดูแล้วหรือว่าใครยังไม่ดูเนี่ยมาพูดคุยกันได้หมดนะครับ ผมจะไปตอบในทุกๆคอมเมนต์เลยครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ